สวัสดีครับ
นะครับในความตั้งใจที่พวกเราได้ร่วมกันัแสดงออกถึง
ทำบุญปีใหม่ที่ท่านางแนวนะคร บ บ้านพี่เปานะครับ นี่ครับ
ความภักดี นะครับ ความศรัทธาใน บวรพุทธศาสนา
นี่ครับ
วันนี้ ใครจะร่วมขบวนไปกับเราก็เชิญนะครับเจ้าภาพที่มาบริจาคทานบริจาคน้ำดื่มเนี่ย ใครที่ต้องการจะเข้าร่วมขบวนก็
ที่หมู่บ้านพี่เปานะครับ
เข้าได้เลยนะครับข้างหน้าก็มีซอยมีปากทางอยู่
มาเลยนะคะ
เข้าร่วมขบวน
เพื่อน
นะครับ ถ้าใครอยากจะเต้น สนุกสนานก็อยู่บริเวณข้างวัดนั่นแหละครับ
นี่ครับ
มีดนตรีพิณสนั่นทำการแสดงอยู่ ที่บริเวณ ต้นหลักลานอเนกประสงค์ข้างวัดทรงศิลา ตอนนี้วัยรุ่นส่วนมากก็จะไปทางโน้นแหละ <laughs> สวัสดีครับท่านอาจารย์กอก
สวัสดีค่ะ